เมื่อนายกฝั่งนู้นลงพื้นที่พระวิหาร พร้อมบอกว่าไม่ได้อยากทำสงคราม แต่ทำไมชาวบ้านต้องอพยพหนีกันวุ่นล่ะครับ ฟังดูหล่อมาก แต่คนไทยฟังแล้วต้องร้องอีหยังวะ กับคำพูดสวยหรูบนพื้นที่ที่คนไทยยังเจ็บใจไม่หาย เรื่องนี้สันติภาพจริง หรือแค่ละครฉากใหญ่ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ฮุนมาเนตผู้นำจากฝั่งกัมพูชา ยืนอยู่ท่ามกลางฝุ่นตลบตรงชายแดนพระวิหาร เบื้องหน้าคือชาวบ้านผู้พลัดถิ่น ที่แววตายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาประกาศเสียงดังฟังชัดว่า เราไม่ได้วางแผนทำสงคราม เดี๋ยวนะครับ ถ้าไม่ได้จะรบ แล้วทำไมชาวบ้านถึงต้องหอบลูกจูงหลานหนีตายกันออกมาตั้งแต่แรก คำพูดดูดีแบบนี้ มันจะทำให้บาดแผลเรื่องปราสาทพระวิหารที่คนไทยโดนกระทำมาตลอดหายไปได้จริงหรอ หรือนี่มันเป็นแค่เหลี่ยมจัดทางยุทธวิธีที่ซ่อนมีดไว้ข้างหลัง เย็นๆแบบนี้เลิกงานกันหรือยังครับ ถ้ากำลังขับรถกลับบ้านหรือนั่งทานข้าวอยู่ ห้าโมงเย็น วันนี้เรามีเรื่องร้อนที่ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง เพราะนี่ไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศไกลตัว แต่มันคือเรื่องหน้าบ้านเราเอง เรื่องที่ศักดิ์ศรีของคนไทยถูกท้าทายมาตลอดหลายสิบปี กรณีข้อพิพาทพื้นที่ทับซ้อน และตัวปราสาทพระวิหาร ที่พวกเราเจ็บปวดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ยันรุ่นปัจจุบัน ล่าสุดเมื่อ สาม วันก่อน มีดราม่าบทใหม่เกิดขึ้น และผมบอกเลยว่างานนี้ต้องอ่านเกมให้ขาด ไม่งั้นเราจะกลายเป็นเหยื่อการตลาดทางการเมืองของฝั่งนู้นแบบไม่รู้ตัว มาย้อนดูไทม์ไลน์กันชัดๆ แบบช็อตต่อช็อตครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมานี่เอง ฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ตัดสินใจบินด่วนลงพื้นที่จังหวัดพระวิหาร จุดที่เขาไปคือวัดบักกัมในอำเภอตะแบงเมียนเจย ซึ่งตอนนี้ถูกใช้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือค่ายอพยพนั่นแหละครับ ภาพที่ออกมาคือผู้นำหนุ่มไฟแรงเดินทักทายประชาชน มอบถุงยังชีพ จับไม้จับมือให้กำลังใจ ดูเป็นภาพที่อบอุ่นอ่อนโยนเหมือนพ่อพระมาโปรดสัตว์ แต่ช้าก่อนครับ อย่าเพิ่งเคลิ้ม ประเด็นมันอยู่ที่คำพูดของเขาครับ ในขณะที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาประกาศกร้าวเลยว่า รัฐบาลของเขาไม่มีเจตนาที่จะทำสงคราม และมีความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่จะรักษาพรมแดนอย่างสงบสุข พร้อมย้ำคำว่าหยุดยิงถาวร เพื่อให้พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนทำมาหากินได้โดยไม่ต้องหวาดผวา โอ้โห ฟังแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ ดูเป็นคนรักสงบเหลือเกิน แต่ความย้อนแย้งมันกระแทกตาจนต้องขยี้ครับ เพราะถ้าสถานการณ์มันปกติ ถ้าฝั่งนู้นไม่ได้มีการยั่วยุ หรือสร้างความตึงเครียดขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วทำไมชาวบ้านถึงต้องกลายสภาพเป็นผู้พลัดถิ่น ทำไมต้องมีคนอพยพ คนเราถ้าอยู่ดีมีสุข ไม่มีใครอยากทิ้งบ้านทิ้งเรือนมานอนวัดหรอกครับจริงไหม นี่มันเหมือนกับคนที่ถือไม้หน้าสามยืนอยู่หน้าบ้านเรา แล้วตะโกนบอกว่า ผมมาดีนะ ผมไม่อยากตีกับใคร แต่ในมือเนี่ยกำไม้แน่นจนเส้นเลือดปูด
ย้อนกลับไปนิดนึงครับ สิ่งที่ทำให้คนไทยอย่างเราๆ ฟังแล้วรู้สึกคันหัวใจยิบยิบก็เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้น ปราสาทพระวิหารมันคือสัญลักษณ์แห่งความเจ็บช้ำของชาติไทย เราเสียดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า จากคำตัดสินของศาลโลกที่ค้านสายตาคนไทยทั้งประเทศ และมาโดนย้ำแผลอีกทีตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เกิดการปะทะกันหนักหน่วง ทหารไทยเราต้องเสียสละเลือดเนื้อไปตั้งเท่าไหร่ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดิน ทุกตารางนิ้วตรงนั้นมันมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตของบรรพบุรุษและรั้วของชาติ และวันนี้ผู้นำรุ่นลูกของฝั่งนู้นมายืนพูดคำว่าสันติภาพ บนพื้นที่ที่ได้ไปจากความเจ็บปวดของคนไทย มันช่างเป็นตลกร้ายที่ขำไม่ออกจริงๆครับ และที่น่าจับตามองคือจังหวะเวลาหรือไทมิ่งครับ การลงพื้นที่ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากมีรายงานเรื่องความตึงเครียด และการยิงปะทะกันประปรายก่อนหน้านี้ไม่นาน การที่ผู้นำระดับสูงลงทุนลงไปเองแบบนี้ นักวิเคราะห์มองได้สองมุมครับ มุมแรกคือการสร้างภาพลักษณ์หรือ พี อาร์ stunt เพื่อบอกชาวโลกว่า ฉันเป็นคนดีนะ ฉันเป็นผู้ถูกกระทำ ฉันอยากสงบ แต่สถานการณ์มันบังคับ เพื่อลดแรงกดดันจากนานาชาติ แต่อีกมุมหนึ่ง นี่คือการปลุกขวัญกำลังใจให้กับทหารและประชาชนของตัวเอง หรือภาษาบ้านๆ เรียกว่าปลุกระดมทางอ้อมนั่นแหละครับ การบอกว่าไม่รบ แต่ลงไปยืนสั่งการในพื้นที่ทหาร มันตีความได้ว่าพร้อมรบตลอดเวลาต่างหาก ณ เวลาที่ผมกำลังเล่าอยู่นี้ คือช่วงเย็นของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านมา สาม วันแล้ว หลังจากคำพูดนั้น ทั้งฝั่งรัฐบาลไทย หรือกองทัพไทยเรายังนิ่ง สงวนท่าที ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติทางการทูตครับ เราจะไม่เต้งตามเกมเขา แต่ในโลกโซเชียล โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ไม่ใช่ทีวีเนี่ย เดือดปุดๆ ยิ่งกว่าหม้อต้มยำ ชาวเน็ตไทยตั้งคำถามกันให้ว่อนเลยครับว่า นี่คือสัญญาณดีจริงๆเหรอ หรือเป็นแค่แผนลับลวงพราง บางคนบอกว่าเชื่อไม่ได้หรอก ดูประวัติศาสตร์สิ เขามักจะใช้ไม้นวมบังหน้า แต่ไม้แข็งซ่อนอยู่ข้างหลังเสมอ หรือบางคนก็มองว่านี่คือการส่งสัญญาณเตือนไทยทางอ้อมว่า พื้นที่นี้ฉันคุมอยู่นะ อย่าแหยม ลองคิดดูสิครับคำว่ามุ่งมั่นรักษาพรมแดนอย่างสงบสุข จากปากคนที่ถือครองกรรมสิทธิ์เหนือปราสาทที่เราสร้างมากับมือ มันเจ็บจี๊ดไหมล่ะ มันเหมือนคนข้างบ้านมาขโมยรถเราไป แล้วขับมาจอดโชว์หน้าบ้านเราทุกวัน พร้อมบอกว่าเรามาอยู่ร่วมกันอย่างสันติเถอะนะ อย่าทะเลาะกันเรื่องรถคันนี้เลย เป็นคุณ คุณจะรู้สึกยังไง จะยิ้มรับแล้วบอกว่า จ้า พ่อคนดี หรือจะกำหมัดแน่น นี่แหละครับ คือความรู้สึกร่วมที่คนไทยจำนวนมากกำลังเป็นอยู่
แล้วประเด็นเรื่องการอพยพเนี่ยก็น่าสนใจ รายงานระบุว่ามีประชาชนต้องหนีตายมาอยู่ที่วัดบักกัม คำถามคือ หนีอะไร ถ้าทหารไทยเราไม่ได้ทำอะไรเกินกว่าเหตุ ถ้าเราแค่ป้องกันตัว แล้วความรุนแรงมาจากไหน หรือจะเป็นการสร้างสถานการณ์ เพื่อให้มีภาพข่าวคนอพยพ เอาไปขายดราม่าในเวทีโลก เพื่อขอความเห็นใจหรือขอความช่วยเหลือ อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะครับ แค่ตั้งข้อสังเกตแบบคนดูข่าวมานาน เพราะมุกนี้มันคุ้นๆเหมือนเคยเห็นในหนังสงครามหลายเรื่อง เขาเรียกว่าการใช้มวลชนเป็นเกราะกำบังทางการเมือง สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นคือ เยาวชน หรือน้องๆ หนูๆฝั่งนู้น ที่เติบโตมาในศูนย์พักพิง หรือโตมากับการปลูกฝังชุดความคิดแบบนี้ เขาจะมองไทยเราเป็นอะไร เป็นศัตรู เป็นผู้รุกราน ทั้งที่เราเป็นฝ่ายถูกกระทำมาตลอดหน้าประวัติศาสตร์ร่วมสมัย การบิดเบือนข้อมูล หรือการใส่อารมณ์ชาตินิยมลงไปในพื้นที่ขัดแย้ง มันอันตรายยิ่งกว่ากระสุนปืนครับ เพราะกระสุนยิงแล้วจบ แต่ความเกลียดชังที่ถูกฝังหัว มันอยู่ยาวชั่วลูกชั่วหลาน และคำพูดหลอๆของผู้นำวันนี้ อาจจะเป็นเชื้อไฟที่รอวันประทุในวันหน้าก็ได้ กลับมาที่คำถามสำคัญ แล้วไทยเราควรทำยังไง เราควรจะเชื่อคำหวานๆว่า ไม่ทำสงคราม แล้วลดการป้องกันลงไหม หรือเราควรจะตื่นตัวและระวังภัยแบบคูณสอง ผมเชื่อว่าทหารหาญที่ชายแดนเขารู้หน้าที่ดีครับ เขาไม่ประมาทแน่นอน แต่พวกเราคนหลังแนวรบนี่สิ ต้องมีสติ อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อภาพลักษณ์นักเรียนนอก ใส่สูทโก้หรู ว่าเขาจะเปลี่ยนนโยบายดั้งเดิมของตระกูลเขาได้ เขาก็คือเลือดเนื้อเชื้อไขของคนที่เรารู้จักกันดีนั่นแหละครับ ลูกไม้จะหล่นไกลต้นได้แค่ไหนเชียว สรุปสั้นๆ ให้เห็นภาพนะครับ ฮุนมาเนตออกตัวแรงเมื่อ สาม วันก่อนว่า ไม่ทำสงคราม ที่ชายแดนพระวิหาร แต่การกระทำคือการลงพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ พร้อมมวลชนหนุนหลัง คนไทยเราต้องจับตาดู เจตนาจริง ๆ ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พรมแดงแห่งสันติภาพนั้น คือกับดักระเบิดเวลาหรือเปล่าคำพูดสวยหรูอาจจะใช้หลอกคนทั้งโลกได้ แต่หลอกคนไทยที่จำแม่นไม่ได้หรอกครับ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนและเปราะบางมากครับ ทุกความเคลื่อนไหวมีความหมาย ผมอยากรู้จริง ๆ ว่าคุณคิดยังไงกับคำพูดของนายกฝั่งนู้น คุณเชื่อไหมว่าเขามาดี หรือคิดว่านี่คือแผนการขั้นสูง คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เอาแบบจัดเต็มแต่สุภาพนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนมุมมองกัน เพราะเรื่องของชาติคือเรื่องของเราทุกคน อย่าลืมว่าการรู้เท่าทันข่าวสาร คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดของประชาชน แล้วเย็นนี้ลองถามเพื่อนข้างๆ ดูซิว่า เฮ้ย ได้ข่าวพระวิหารหรือยัง คิดว่าไง รับรองว่าวงสนทนาออกรสแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า ประวัติศาสตร์มีไว้ให้เรียนรู้ไม่ใช่ให้แบกรับความแค้น แต่ก็ไม่ใช่ให้ลืมจนโดนเอาเปรียบซ้ำซาก เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับเพื่อนบ้าน เอ้ย ขออภัยครับ อยู่กับฝั่งนู้นอย่างรู้เท่าทัน รักษาผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง และส่งกำลังใจให้ทหารไทยของเราที่ยืนตากแดดตากฝนเฝ้ารั้วของชาติอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้